สวัสดีครับ มายามแรงกับป้ากับศักแลมาเนาะศักแล Channel ครับผมวันนี้ ได้ไก่พันธุ์มา ซื้อน่องมันมาเนาะ สามน่องครับวันนี้ต้มส้มซุปสดน้ำฮ้อนๆสักกำเนาะ นี่ซื้อมาเรียบร้อยเตรียมไว้เรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้ทำเด้อ ไปไปดูวัตถุดิบของเขาก่อนว่าเป็นอะไรบ้าง มีอย่างพ่องมีอย่างพ่องเผื่อ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ ที่เพิ่นบ่เคยเนี่ยกินเนี่ยอย่างดูศักแลไว้ครับศักแลจะแปลงให้เป็นยะเป็นอย่างเลย ไปครับไปดูวัตถุดิบ มา นี่ต้นหอมผักชีครับข่าจะไคร้ขมไอ ใบมะกรูดเนาะหรือว่าใบมะกิ้วเนาะหอมคนละที่คนละตางคนละอย่างนะ พริกทอดครับอันนี้เป็นพริกแต้คั่วเนาะเดี๋ยวศักแลจะเอาโรยหน้าเอา นะ หอมแดงครับผม ขาดไปได้ นี่เมนูหลักของเราน่องไก่สามอันสามน่องต้มส้มครับวันนี้ สดน้ำร้อนๆสักกับ หน้าหนาวบดบดมันมืดฝนใกล้จะตกกับโอ้เนาะ ไปครับไปดูที่ทำกันเลย ก่อนอื่น เอามาซอยต้นหอมผักชีไว้ก่อนเลยครับนี่ นี่ไว้ใส่ทีหลังเด้อ ซอยไว้ไปเลย ต้นหอมผักชีโรยหน้าครับซอยไว้เลยเพื่อให้มันเสียเวลา มาเอามาพักกันไว้ก่อนนะ นี่ใส่สุดท้ายสูตรพุ่นละแต่ซอยก่อนเป็นอย่างเนาะ ตึกหน้าตึกตาครับ เก็บไว้ก่อน มา หอมแดงครับ ซอยหอมแดงเอาก่อนเลย ผ่าโขบผ่าโขบพอละไม่ต้องซอยแล้ว คนอื่นบนอาจจะตุบตุบตุบใส่ไปได้เนาะศักแลแบบนี้ครับอย่างนั้น แต่เนี้ยก็ได้นะแต่ศักแลจะซอยเอามัน มันน่ากินเลยเนาะมันแล้วแต่คนชอบครับผมบอกว่ากัน ชอบใครชอบมันเนาะ มา พักไว้ก่อนใส่ถ้วยไว้ก่อน ต่อไปก็ตามด้วยข่าครับ นะ ข่า โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนมีดก่อน มาต้องใช้มีดอันนี้ง่ายหน่อย คาจะคาย ต้มนี่ต้มไก่นี่เปิงแต่เด้อ เรียบร้อยครับพักไว้ก่อน ต่อไปจะคายนะหรือว่าตะไคร้มะนาวนี่แหละ ทุบลงไปสักหน่อยวับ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 นะแล้วก็สวายครับนะ เนี่ยมันยากของกิน ทำง่ายๆนะ เหลือเนี่ยน้อยสายแล้วกันหมดฮะ นะ ประมาณนี้เนาะ พักไว้ก่อนครับ มาต่อไปใบมะกรูดเฮา ใบมะกรูดนี่สีกใส่เลยนะเราต้องเอาน้อยมาล้ำเหลือ ไปเลอะครับข้างหัวของผายบัว ห่านก็เป็นเก็บหมดแล้วเนอะ ใบมะกรูดครับ หอมๆเนาะ มา เรียบร้อยพักไว้ก่อนไก่ของเราเนาะมาหั่นไก่กันก่อน หั่นไก่หรือว่าสับไก่ของเราเนาะ นะ หมอกดีคำบดีคำ วันนี้สักเลยจะใจไปเลยแสบน่อง เพื่อห่อขีนมันพุกเลยเนาะนะ จีนล้วนๆ ใจเป็นไก่พันนะครับวันนี้เนาะที่ขันแวะกาดรถติดครับ ไก่เมือง เดี๋ยวรอบหน้าก่อน ถ้าได้ไก่เมืองมาเดี๋ยวสักเลยอย่างเงี้ยพอ ไก่เนี่ยได้หมดอะ มันอยู่ที่คนเนี่ยลามบ่ลามเนาะ คนเนี่ยลามในไก่อย่างเงี้ยตึ้งได้ครับผม
โอเค
นะ พักไว้ก่อน ไก่นี่สักแลล้างแล้วนะครับเนาะนะล้างเรียบร้อยแล้ว ต้มสดน้ำร้อนๆครับหน้าหนาวเนาะก็ได้ก็หนาวแล้ว แค่มื้อนี้ไปยังบ่หกโมงตั้งแต่วันตกดินแล้วครับผม หน้านี้มันเวยเนาะ มาจ้าบ่ได้ นี่ มาครับพักไว้ก่อน ศักแลจะต้มเสี่ยงเลยเด้อวันนี้เนี่ย เพื่อจะห่อไปกินวันพุธเนาะ เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ศักแลทำเมนูอย่างก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะศักแลจะเนี้ยครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ นะเรียบร้อยครับ นะใส่ไว้ในถ้วยก่อน มาครับ เราจะหั่นต้องหั่นน้อยเด้อ เขือส้มนี่นะ ต้มส้มแซ่บๆครับผม ผ่ากึ่งบละแกนน้อย สแลกก็ลืมเก็บมะขามน้อยมาเนาะถ้าใส่นี่ถ้าจะเปิง มาประมาณนี้ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย หม้อใส่ลงไปครับ มาตามด้วยน้ำใส่น้ำลงไปเลย นะแต่อีปอไม่ต้องใส่น้ำหนักนะครับเนาะ เดี๋ยวน้ำหนักเกินมันจะบนัวเด้อ เพราะว่าไก่พันธุ์ของเราเนี่ยมันจะสุกเวยครับ มาสักแลจะใส่กะปิลงไปหน่อยเนี่ย ใส่กะปิลงไปครับนี่ ใส่อีปอ ต่อไปก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยเนาะ ใส่ไปอีกก่อนปอ มาคราวนี้เราก็มาเตียวกะปิของเราก่อนครับนะ คือกะปิเราแล้วก่อนนะน้ำมันจะเป็นสีนะครับเนาะ ต่อไปเราก็จะมา เครื่องปรุงครับที่เราซอยไว้เมื่อกี้เนาะใส่ลงไปเลยครับ นี่ ต้นหอมหอมแดงผักชีเราหอมอันนี้ก็ใบมะกรูดเราใส่ลงไปเลย เพื่อมันเสียเวลา หลังจากนี้เราก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อนเด้อ รอให้มันเดือดก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ใส่ครับผมมาปิดฝาครับ มาอัปเดตสถานการณ์หม้อของเราก่อน
ใส่ขนม
เดือดโบ๊ะโบ๊ะบะบะมา ชิ้นไก่ชิ้นสักแลสับไปเมื่อกี้ครับเราจะใส่เลยเนาะใส่ลงไปเลยครับ นี่ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อ ใส่ลงไปเลย ชิ้นไก่พันธุ์นี่มันดีอย่างมันมีก็เนื้อเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องอย่างแล้วเนอะ ใส่ไก่ลงไปเรียบร้อยนะ แรกก็จะตามด้วยคนอก้อนหนึ่งก้อนเนาะ นี่ครับคนอใส่ลงไปเลย ก้อนเดียวพอละ ถ้าว่า เข้าล็อกเข้าเรียงอย่างได้เดี๋ยวเราก็ใส่แล้วเดียวเนาะ ประมาณนี้ครับผม มา เดี๋ยวเรามาปิดฝาไว้แห่งกำเนาะรอมันเดือดรอมันสุกเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยครับ วันนี้รำทำเพลงละ ฟ้าก็มืด นะ นะ หอมกลิ่นสมุนไพรครับผมนะ มาใส่พริกไทยลงไปหน่อยปั๊บปั๊บ เออ เราจะมาช้อนปวกมันออกก่อนเนาะนะ ปวกนี้เราออกเลยครับ มันเป็นมันของไก่เนาะ เราจะช้อนออกไปเรื่อยๆ นะครับเดือดโบ๊ะโบ๊ะบะบะ เนี่ยสีสันครับผม มาครับขั้นตอนต่อไป เราก็มาใส่มะเขือส้มของเราเลยเนาะนี่ใส่ลงไปเลย ใส่มะเขือส้มแล้วใส่พริกไทยนิดหน่อย นี่ เพิ่มความหอม นะ มันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสีสันมัน ใส่บะขามลงไปนิดหน่อยครับนี่ บะขาม ใส่ไปเลย ต้องใส่น้ำเนื้อบะขามด้วยนะ ว่าจะเก็บบะขามนัวเก็บก็ลืมไป นี่ให้มันนัวอยู่เนี่ย